แม่น้ำแซนมีความสำคัญยังไงกับฝรั่งเศสคะพี่แม็ก
คือแม่น้ำแซนเนี่ยมันมีความยาวเนี่ย777 กิโลเมตรนะมันไม่ยาวมากแต่ว่าที่สำคัญคือว่ามันผ่านปารีสนะฮะก็คือแม่น้ำที่เหมือนเจ้าพระยาผ่านกรุงเทพใช่ไหม
อืมค่ะ
แล้วก็บริเวณสองฝั่งแม่น้ำเนี่ยก็เต็มไปด้วยสิ่งสำคัญของโลกก็หอไอเฟลโบสถ์นอตเทอร์ดามนะฮะสะพานอเล็กซานเดอร์ที่ 3 คือพูดง่ายๆว่าพิพิธภัณฑ์ก็อยู่ที่นี่หมดสวยๆงามๆนะล่องแม่น้ำไปเพราะฉะนั้นแม่น้ำแซนก็จะวิ่งออกไปทางทิศตะวันตกของประเทศฝรั่งเศสเฉียงขึ้นไปทางเหนือ
ค่ะ
แล้วก็ไปออกทะเลที่ช่องแคบอังกฤษซึ่งเป็นจุดที่อยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือเนี่ยแม่น้ำเส้นนี้มันก็จะไหลออกไปทางพื้นที่ที่เรียกกันว่านอร์มังดีนอร์มังดีคนไทยก็นึกถึงก็คือดีเดย์จุดที่สัมพันธมิตรเขายกพลขึ้นบกในหนังเรื่อง Saving Private Ryan นะฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะล่องไปในแม่น้ำแซนไปจนถึงเมืองท่าสำคัญที่อยู่ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกเรือมันก็จะออกไปจากแม่น้ำแซนวิ่งล่องไปและเมืองแรกที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยมันจะเป็นเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าลีซองดาลิส พยายามจะพูดเลียนเสียงก่อนนะ ลีซองดาลิสเนี่ยมันก็จะเป็นเมืองที่ไฮไลท์ก็คือว่าเมืองนี้มันถูกก่อตั้งโดยกษัตริย์ชาวอังกฤษก็คือกษัตริย์ริชาร์ดใจสิงห์ซึ่งมีชื่อเสียงมากแล้วเมืองนี้มันก็จะเหลือปราสาทที่สร้างอยู่บนเนินเขาเป็นปราสาทของกษัตริย์ริชาร์ดใจสิงห์มาสร้างเอาไว้เนี่ยเมื่อประมาณสักปี 1100 กว่าๆนะฮะในสมัยที่กษัตริย์ริชาร์ดใจสิงห์เนี่ยมาทำศึกสงครามครูเสดนะฮะครั้งที่ 3 เสร็จแล้ว ก็มาประทับอยู่ที่นี่ ที่นี่คือปราสาทของกษัตริย์ริชาร์ดใจสิงห์นะครับปราสาทชาโตเกลัดนะฮะซึ่งสร้างขึ้นประมาณสักปี 1100 เศษๆนะครับแล้วก็ยังคงเหลือเป็นซากปรักหักพังมาจนถึงปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำให้ย้อนรำลึกถึงสงครามครูเสด ในสมัยพันกว่าปีที่ผ่านมาครับ เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองเล็กๆที่เรือเราจะไปจอดแล้วก็จะมีบรรยากาศของชนบทฝรั่งเศสที่อยู่ฝั่งนอร์มังดีนะฮะ
อืม
มันจะต่างไปจากเมืองที่อยู่ในโพรวองซ์หรือว่าเมืองที่อยู่แถวแถวโคแมร์ก็คือ
จะเป็นชนบทคนละแบบกันใช่ไหมคะ
เป็นชนบทคนละแบบ
อืม
แต่ว่าเป็นเมืองเก่านะเราก็จะได้ไปเที่ยวชมที่นั่นนะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยเรือก็จะล่องต่อไป
ค่ะ ค่ะ